สวัสดีครับ กัปตันนาวากาตรีเรดาร์ชาพิลม เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ชนิด เอ เอ็ม แอล ครับ ติดเชื้อราที่ปอด ติดเชื้อทั่วร่างกาย ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ก็เดินไม่ได้ แล้วก็ติดเตียงขาลีบเดินไม่ได้ <laughs> ก็คือนอนอยู่บนเตียงไม่ได้ไปไหน เจาะทุกที่ทั่วร่างกาย คิดว่าคงจะไม่ได้รอด ตอนเข้า ไอ ซี ยู ผมยอมแพ้ไปแล้ว ผมก็ว่าเข้าคีโมต่อ จนกระทั่งถึงคอร์สสุดท้าย ก็ตัดสินใจว่าคีโมคงไม่ใช่ทางเลือก อาชีพผมเป็นนักบินนะผมก็ไม่อยากปลูกถ่ายนะ คือถ้าผมปลูกถ่ายนั่นหมายความว่าผมต้องกินยากดภูมิทั้งชีวิต แล้วค่าเลือดมันจะไม่ปกติ พอได้รับยาจากคุณหมอไปเนี่ย น่าจะประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ คุณภาพชีวิตผมดีขึ้น มาถึงจุดๆนี้ผมการันตี มันไม่มีอะไรที่จะให้ผลเด่นชัดเท่านี้อีกแล้ว